สวัสดีนะครับ สั่ง น้ำมันเครื่องนะวันนี้นะ ตัวเซ็ตน้ำมันเครื่องของ ไอฮาร์เลย์นะ ด้านหลัง เดี๋ยวมาแกะกล่องดูนะครับน้ำมันเครื่องที่สั่งมาก็เป็นเซ็ตของ สำหรับเปลี่ยนถ่าย Harley Davidson Sportster นะครับ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแกะกล่องดูนะครับ ก็สำหรับไอตัว Sportster นะครับ จะใช้ประมาณ3ลิตรนะครับ3กระป๋องนะ แล้วก็จะมีตัว น้ำมัน primary นะครับ ตัวนี้นะครับ ใช้1ลิตรนะครับ ตัวนี้จะเป็นเบอร์ SCW R20 W50 ขนาด1ลิตรนะ ก็เป็น สำหรับเครื่องยนต์นะครับ ใช้ทั้งหมด3กระป๋องนะ ก็มี เป็นน้ำมัน primary ขนาด1ลิตรเหมือนกันนะครับตัวนี้ แล้วก็ในเซ็ตจะมีตัว กรองน้ำมันเครื่องนะ oil filter นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น เขียนว่าเบอร์63805-80B นะ ผมสั่งเป็นสีดำนะครับ ตัวนี้เป็นของ Sportster เลยนะ ก่อนก็มี O-ring นะยาง O-ring มาให้ในกล่องนะ ตัวนี้ของแท้นะครับจะปั๊ม ตาฮาร์เลย์นะ เห็นไหม เดี๋ยวนี้มา แกะกล่อง ให้ดูก่อนนะ เดี๋ยววันเปลี่ยนถ่ายเดี๋ยวมา ทำคลิปอีกทีนะครับ เดี๋ยวราคาหรือว่าอะไรเดี๋ยวผมไป ลิงก์ไปตะกร้าไว้ให้แล้วกันนะ ผมได้มาราคาเท่าไหร่นะ แต่จริงๆก็ เปลี่ยนถ่ายเองก็ไม่ยากนะครับตัวนี้นะ ไม่ยากนะ เล่ Sportster นะครับ ทิ้งไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่นะ